สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไทยเจอทั้งฝนทั้งหนาวกรุงเทพมหานครก็โดนตกร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาวันที่ 21 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไป 24 ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แต่ยังทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวในขณะที่มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยสำหรับอ่าวไทยและภาคใต้มีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนตกในระยะนี้และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยอันหนึ่งในช่วงวันที่ 21-23 พฤศจิกายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งฝุ่นละอองขนาดเล็กประเทศไทยตอนบนมีลมอ่อนทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันเพิ่มขึ้นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ